ทำไมต้องมีผู้ตรวจการแผ่นดินล่ะครับ ผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นมีหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน อันเกิดจากหน่วยงานของภาครัฐนะครับ เรื่องของหน่วยงานภาครัฐก็คือต้องไปดูว่ากฎหมายหรือว่าขั้นตอนการปฏิบัติงานใดๆของหน่วยงานภาครัฐนะเป็นภาระแก่ประชาชนเกินสมควรหรือเปล่า ผู้ตรวจการแผ่นดินมีหน้าที่ที่จะดูว่า บรรดาเจ้าหน้าที่ของรัฐได้มีการปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายตามอำนาจหน้าที่หรือไม่ หรือว่าละเลยการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ไม่ปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่ หรือแม้กระทั่งว่าปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายแล้ว แต่ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน ผู้ตรวจการแผ่นดินก็มีหน้าที่ที่จะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาครับ ปัจจุบันนะครับจะเห็นได้ว่าการดำเนินงานของภาครัฐเนี่ย ต้องยึดโยงกับกฎหมายต่างๆมากมายนะครับ โดยยึดถือภายใต้หลักของการมีคุณธรรม นิติธรรม ความโปร่งใส การมีความรับผิดชอบ การมีส่วนร่วม หลักของความคุ้มค่า ซึ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นหลักของธรรมาภิบาล ไปสู่การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี แล้วก็ทำให้สังคมนั้นสงบสุขครับ หน่วยงานภาครัฐที่ดำเนินการทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะครับ ก็ต้องทำให้ประชาชนมีความไว้วางใจได้ว่าไม่ถูกกลั่นแกล้งครับ แล้วผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นจะสร้างความเป็นธรรมได้อย่างไร ครับ ต้องเรียนว่าในรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้กำหนดหน้าที่และอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดินไว้ สาม เรื่องหลักๆนะครับ ประการแรก มีหน้าที่ในที่จะตรวจสอบว่ากฎหมาย กฎข้อบังคับนะครับ ตลอดจนขั้นตอนใดๆของหน่วยงานภาครัฐเนี่ยได้สร้างปัญหาความเดือดร้อนหรือเกินเป็นภาระกับประชาชนเกินสมควรหรือไม่นะครับ ในประการที่สองนะครับก็คือว่า ให้ผู้ตรวจการแผ่นดินนั้น แสวงหาข้อเท็จจริง เมื่อพบว่ามีผู้ได้รับความเดือดร้อน อันเกิดจากการทำงานของภาครัฐครับ ส่วนประการที่สามครับก็คือให้ผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นให้ข้อเสนอแนะต่อคณะรัฐมนตรี เมื่อเห็นว่ารัฐเองเนี่ยได้ทำหน้าที่ของรัฐนั้นครบถ้วนสมบูรณ์แล้วหรือไม่ หน้าที่ของรัฐนะครับก็มีอยู่หลายประการครับ ผมขอยกตัวอย่างเป็นต้นว่าเรื่องของสุขภาพอนามัยของประชาชนนะครับ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ การฟื้นฟูป่าไม้ ชายหาด การบำบัดน้ำ รวมถึงปัญหาขยะเหล่านี้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวของประชาชน ถนนหนทางไฟฟ้าประปานะครับ รวมทั้งเรื่องของการศึกษาภาคบังคับครับ แม้กระทั่งเรื่องของการพัฒนาฝีมือแรงงานต่างๆเหล่านี้ ถ้าหากว่ารัฐ ได้ดำเนินการที่ยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ ก็สามารถที่จะแจ้งมายังผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ ที่จะให้ข้อเสนอแนะไปยังคณะรัฐมนตรีให้ทำให้ดีขึ้นขึ้นครับ การปฏิบัติหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ยังเน้นประชาชนเป็นศูนย์กลางนะครับซึ่งก็คือยึดหลักของการเป็นกัลยาณมิตรไม่มุ่ง เพียงแค่ว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐนั้นปฏิบัติโดยชอบหรือไม่เนี่ยแต่ต้องมุ่งไปถึงว่าจะแสวงหาแนวทางแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนได้อย่างไรครับด้วยเหตุนี้ระบบการติดตามคำวินิจฉัยจะมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นครับว่าหน่วยงานภาครัฐนั้นได้นำเอาข้อเสนอแนะหรือคำวินิจฉัยของผู้ตรวจการแผ่นดินไปดำเนินการและสามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนได้อย่างเหมาะสมครับ ผู้ตรวจการแผ่นดินยังมีความร่วมมือกับองค์กร ตรวจสอบระหว่างประเทศเพื่อรักษาสิทธิของประชาชนแล้วก็แก้ปัญหาการร้องเรียนของประชาชนคนไทยที่อยู่ในต่างแดนผู้ตรวจการแผ่นดินมีบันทึกความร่วมมือกับองค์การตรวจสอบของอินโดนีเซีย จีนและเกาหลีใต้ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการแก้ไขปัญหาแรงงานไทยผิดกฎหมายที่อยู่ในเกาหลีใต้ รวมถึงปัญหาของที่อินโดนีเซียซึ่งมีนักเรียนนักศึกษาไทยอยู่เป็นจำนวนมากก็ได้มีการแก้ไขปัญหาเรื่องการต่อวีซ่านักเรียนและการเทียบวุฒิการศึกษาของบรรดานักเรียนนักศึกษาเหล่านี้เมื่อกลับมาถึงประเทศไทยครับ ความแตกต่างของผู้ตรวจการแผ่นดินกับศาล ประการแรกเลยเนี่ยก็คือผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นไม่มีพิธีการท่านสามารถที่จะนัดหมายผู้ตรวจการแผ่นดินมาพบผู้ตรวจการแผ่นดินได้ในขณะที่ศาลเนี่ยต้องมีพิธีการศาลต้องเป็นคนนัดท่านนะครับในประการถัดไปก็คือว่าในการ ไปร้องเรียนศาลนั้นท่านต้องเป็นผู้ที่เป็นผู้เดือดร้อนเสียหายโดยตรง ในขณะที่การมาร้องเรียนกับผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นท่านอาจจะไม่ใช่เป็นผู้เสียหายโดยตรงแต่ท่านเป็นผู้ที่ไปพบเห็นผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน ท่านก็มาร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดินได้ ในการที่จะมาร้องเรียนกับผู้ตรวจการแผ่นดิน กับศาลนั้นศาลจะดูเฉพาะเรื่องที่คู่ความเรื่องที่อยู่ในคำฟ้องเท่านั้น ขณะที่ผู้ตรวจการแผ่นดินนั้น จะต้องดูว่านอกเหนือจากการแก้ไขปัญหาให้กับผู้ร้องเรียนแล้วเนี่ยหากว่ามีผลกระทบเกิดขึ้นกับประชาชนคนอื่น ในการแก้ปัญหาแนวทางนั้นเนี่ย ผู้ตรวจการแผ่นดินก็ต้องพิจารณาด้วยความรอบคอบไม่ให้เกิดผลกระทบหรือเกิดความเดือดร้อนเสียหายกับคนอื่นด้วยครับ ผู้ตรวจการแผ่นดินยึดหลักการทำงานแบบกัลยาณมิตร นอกจากนั้นแล้วยังยึดหลักของความเป็นอิสระ เป็นกลางและเป็นธรรม จึงขอให้ทุกท่านเชื่อมั่นว่าผู้ตรวจการแผ่นดินจะดูแลแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน และสร้างความเป็นธรรมให้กับประชาชนที่มาร้องเรียนทุกคนครับ